กันเดือดพล่านตั้งแต่ช่วงกลางดึกที่ผ่านมาจนถึงรุ่งโชยของวันนี้ครับ ล่าสุดทีมข่าวลงพื้นที่ตรวจสอบพบว่าการปะทะยังคงดำเนินไปอย่างต่อเนื่องครับ เสียงระบิดและปืนใหญ่ดังสนั่นหวั่นไหวไปทั่วทั้งแนวชายแดนไทยกัมพูชา สถานการณ์สู้รบได้ลุกลามขยายวงกว้างออกจากจุดเดิมที่บริเวณบ้านชำรากครับ ล่าสุดแนวการปะทะได้ลามไปถึงบริเวณหาดเล็กและยาวไปจนถึงเกาะกงแล้ว
ทางฝั่งกัมพูชาเองก็โกลาหล ต้องเร่งอพยพประชาชนครั้งใหญ่หนีตายกันจ้าละวัน
มีรายงานว่าฝ่ายตรงข้ามยิงปืนใหญ่เข้าใส่พื้นที่ฝั่งไทยอย่างหนักหน่วง
เป้าหมายหลักคือพยายามโจมตีเรือหลวงของไทยที่ลอยลำรักษาการอยู่กลางทะเล
เราไปดูภาพเหตุการณ์จริงที่ถูกบันทึกได้จากฝั่งกัมพูชากันก่อนครับ
คลิปวิดีโอนี้ถูกบันทึกไว้ได้โดยกลุ่มชาวจีนที่กำลังตื่นตระหนกกับเหตุการณ์
เสียงมอเตอร์ไซค์ดำระงมไปทั่วบริเวณผู้คนต่างเร่งรีบหนีตายกันอย่างโกลาหลวุ่นวาย ไปแล้วเข้าช่วยด้วย หนีไป ตัดภาพกลับมาที่ฝั่งไทยผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่เกาะติดสถานการณ์จังหวัดตราด
ช่วงเวลาตีสองที่ผ่านมา มีเสียงปืนใหญ่ดังขึ้นต่อเนื่องกว่าสิบนัดจนแผ่นดินสะเทือน จุดที่เกิดการปะทะหนักที่สุดอยู่บริเวณตำบลหาดเล็กอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราด
ชาวบ้านฝั่งกัมพูชาต้องหอบลูกจูงหลานทิ้งบ้านเรือนหนีตายกันกลางดึก การจราจรในเมืองเกาะกงเข้าขั้นวิกฤตรถติดยาวเหยียดทุกเส้นทางที่จะออกจากเมือง
បងប្អូនអរគ្នាមើលសត្វភាព Force ល្ងេតខ្ងុញនោះ។
ชาวเมืองต่างแตกตื่นตกใจ รีบขนข้าวของสัมภาระขึ้นรถ เพื่อหนีออกจากพื้นที่เสี่ยงภัยทันที
ย้อนกลับไปเมื่อคืนนี้ช่วงเวลาประมาณสามทุ่มเศษ สายข่าวรายงานจุดเริ่มต้นของเหตุปะทะเดือด
ทหารกัมพูชาได้เปิดฉากยิงปืนใหญ่จากฐานปฏิบัติการเกาะยอพุ่งเป้าโจมตีเข้ามายังฝั่งไทย เป้าหมายหลักคือเรือหลวงไทยที่กำลังลาดตระเวนเฝ้าระวังภัยอยู่กลางทะเลครับ
จุดเกิดเหตุอยู่ในน่านน้ำบริเวณตำบลหาดเล็กอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดของเราครับ
กองทัพเรือไทยไม่รอช้ายิงตอบโต้กลับทันทีเพื่อปกป้องอธิปไตยและระงับเหตุร้าย การดวลปืนใหญ่ของทั้งสองฝ่ายดำเนินไปอย่างดุเดือดต่อเนื่องยาวนานจนถึงรุ่งเช้า
ข้ามมาดูสถานการณ์ฝั่งไทยกันบ้างครับ บนถนนสุขุมวิทสายตราดคลองใหญ่การจราจรหนาแน่น พี่น้องประชาชนชาวตราดต่างเร่ขับรถมุ่งหน้าเข้าสู่ตัวเมืองเพื่อความปลอดภัยสูงสุด
ที่แยกบ้านชำรากประชาชนแตกตื่นขนของหนีตายกันอย่างโกลาหลวุ่นวายครับ
ขบวนรถยนต์และมอเตอร์ไซค์จำนวนมากต่างมุ่งหน้าหนีภัยเข้าสู่ตัวเมืองตราดอย่างไม่ขาดสาย
บางคันขนข้าวของเครื่องใช้มาเต็มคันรถพร้อมสมาชิกครอบครัวนั่งเบียดเสียดกันมาเต็มท้ายกระบะดา ชาวบ้านต่างหวาดผวาหลังได้ยินเสียงปืนใหญ่ดังสนั่นต่อเนื่องตลอดทั้งคืนจนถึงเช้า
ขออภัยครับคุณผู้ชม ล่าสุดเราได้รับภาพความเสียหายที่รุนแรงมากเข้ามาด่วนเลยครับ
นี่คือสภาพความเสียหายยับเยินที่เกิดขึ้นบริเวณสะพานใจจุ่มในเขตจังหวัดโพธิสัตว์ของกัมพูชา
จุดนี้ทางกองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดเคยประกาศแจ้งเตือนล่วงหน้าไปก่อนแล้ว
โดยสั่งการให้ชาวบ้านในรัศมีหนึ่งกิโลเมตรครึ่งเร่งอพยพออกจากพื้นที่เสี่ยงภัยทันที
ฝ่ายไทยจำเป็นต้องปฏิบัติการเพื่อตัดเส้นทางลำเลียงยุทธปัจจัยของฝ่ายตรงข้ามครับ ภาพล่าสุดยืนยันชัดเจนสะพานแห่งนี้ถูกทำลายจนขาดสะบั้นด้วยปฏิบัติการโจมตีทางอากาศ
เครื่องบินรบ F สิบหก ของกองทัพอากาศไทยปฏิบัติการโจมตีทางอากาศทิ้งระเบิดใส่เป้าหมายอย่างแม่นยำ
จุดยุทธศาสตร์นี้อยู่ลึกเข้าไปในดินแดนกัมพูชาประมาณ สี่ถึงห้า กิโลเมตรเพื่อตัดเส้นทางลำเลียง
สภาพความเสียหายที่เห็นคือ โครงสร้างสะพานพังทลาย และเศษซากคอนกรีตกระจัดเกลื่อนไปทั่วบริเวณ
ทางด้านกระทรวงกลาโหมกัมพูชาได้ออกแถลงการอ้างว่าไทยใช้เครื่องบิน F สิบหก จำนวนสองลำ
โดยอ้างว่ามีการทิ้งระเบิดจำนวนเจ็ดลูกใส่พื้นที่ชุมชน และไล่เรียงเหตุการณ์โจมตีโรงแรม
แต่ท่านผู้ชมสังเกตดูที่ภาพนะครับสะพานนี้เหมือนจะยังพังไม่หมดเหลืออยู่อีกหนึ่งเลน ฝากถึงกองนะครับว่า เลนที่เหลือนี้ ยังอาจถูกใช้ลำเลียงอาวุธยุทธโพข้ามมาได้ หากจะตัดเส้นทางยุทธศาสตร์ต้องทำลายสะพานให้ขาดสะบั้นเพื่อหยุดการเติมกำลังครับ ศูนย์แถลงข่าวร่วมรายงานสถานการณ์ชายแดนฝั่งตะวันออกทั้งตราดและสระแก้วว่าการสู้รบดุเดือดมาก การปะทะรอบที่สองนี้หนักหนาสาหัส ฝ่ายตรงข้ามระดมยิงจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด เข้ามานับหมื่นลูก ล่าสุดฝ่ายตรงข้ามเข้ายึดพื้นที่บ้านคลองแผงพร้อมปลดธงชาติไทยลงจากยอดเสาแล้วครับ
ซึ่งเดิมทีพื้นที่จุดยุทธศาสตร์นี้กองกำลังบูรพาของเราเคยบุกยึดคืนมาได้เมื่อวันที่เก้าธันวาคม แต่ด้วยสภาพภูมิประเทศที่เป็นที่ราบโล่งแจ้งทำให้ยากลำบากต่อการวางกำลังป้องกันรักษาพื้นที่ ฝ่ายตรงข้ามอาศัยจังหวะนี้ระดมยิงอาวุธหนักและจวดหลายร้อยลูกถล่มเข้ามาอย่างบ้าคลั่ง การโจมตีรุนแรงและหนาแน่นมากจนเจ้าหน้าที่หน้างานแทบจะไม่สามารถนับจำนวนกระสุนได้เลย
สถานการณ์วิกฤตหนัก ทำให้ทหารกล้าของไทยหลายนายได้รับบาดเจ็บจากการโจมตีระลอกนี้ ผู้บังคับบัญชาจึงสั่งถอนทหารออกจากจุดปะทะเพื่อรักษาชีวิตกำลังพลเอาไว้ก่อนครับ รองโฆษกกองทัพบกชี้แจงว่าการถอนกำลังครั้งนี้เป็นไปตามแผนยุทธวิธีครับ ชีวิตของทหารทุกนายมีค่าที่สุด เราจึงจำเป็นต้องปรับเปลี่ยนกลยุทธ์เพื่อความปลอดภัยของทุกคน กองทัพภาคที่หนึ่งยืนยันขอให้ประชาชนไม่ต้องตื่นตระหนกเรายังคงตรึงกำลังดูแลพื้นที่อย่างเข้มงวด ทีมข่าวของเราได้ลงพื้นที่เกาะติดสถานการณ์ถึงหมู่บ้านคลองแผงซึ่งอยู่ติดจุดเกิดเหตุครับ
เราได้มีโอกาสพูดคุยกับคุณคงคำชาวบ้านในพื้นที่ที่อาศัยอยู่ประชิดกับจุดยุทธศาสตร์นี้มากที่สุด ก่อนหน้านี้ตรงนั้นเป็นยังไงครับ
เดิมที ธงชาติไทยเราปักอยู่ตรงนั้นมานานแล้วครับ
ฝั่งนู้นเขาเรียกบึงตะกู ภูมิประเทศมันเป็นที่ราบโล่งๆ ไม่มีอะไรกั้นเลย
แนวชายแดนจริงๆมันมีแค่ถนนเส้นเดียวขั้นกลางเอาไว้เท่านั้นเองครับนาย จู่ๆมันก็ลุกล้ำเข้ามาปลดธงไทยออกแล้วเอาธงของมันขึ้นแทน หน้าตาเฉยเลย ผมเห็นแล้วแค้นมาก มันเหมือนมายืนหยามเกียรติคนไทยเราถึงหน้าบ้านเลย อยากขอให้ทหารไทยช่วยชิงพื้นที่คืน เอาธงไตรรงค์ของเรากลับไปปักที่เดิมให้ได้ ตรงนั้นชาวบ้านเชื่อว่าเป็นที่ดินของไทยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ มันเป็นที่ทำกินของเรามาตลอด
ชาวบ้านใช้ทำนา เป็นทางเดินไปนา ไม่เคยมีปัญหา จนกระทั่งเขาเข้ามายึด
พวกเขาเข้ามาลุกล้ำ สร้างบ้านสร้างฐานทัพ นี่คือข้อมูลจริงจากปากชาวบ้านเลยครับ
ท่านผู้ชมครับกลับมาดูไฮไลท์สำคัญ ทางกองทัพไทยได้เปิดเผยแพร่คลิปปฏิบัติการยิงถล่มฐานข้าศึก การโจมตีครั้งนี้พุ่งเป้าไปที่จุดยุทธศาสตร์สำคัญหลายจุดด้วยความแม่นยำสูง ไปชมคลิปกันเลยครับ
เตรียมยิง สิบ เก้า แปด สาม สอง หนึ่ง
กระสุนปืนใหญ่พุ่งแหวกอากาศตกลงกลางเป้าหมายเกิดระเบิดลูกใหญ่ทำลายล้างรุนแรงพังพินาศ
สวยงามมาก เข้าเป้าเต็มๆสุดยอดครับพี่น้อง
ยืนยันเป้าหมายถูกทำลาย
เข้าเป้าทุกนัดครับ ภารกิจสำเร็จเรียบร้อย ท่านผู้ชมครับนี่คือความแม่นยำระดับจับวางราวกับจับวางเลยทีเดียวบราโวจริงๆครับกองทัพไทย ต้องเรียนให้ทราบว่าภาพเฉตการนี้ถ่ายทำจากภายในศูนย์บัญชาการลับไม่ใช่พื้นที่หน้างานจริงครับ
เพื่อความปลอดภัยทางยุทธวิธี เราจึงไม่สามารถเปิดเผยพิกัดที่ตั้งของศูนย์บัญชาการแห่งนี้ได้
การโจมตีครั้งนี้เราล็อกเป้าหมายไปที่ฐานบัญชาการทหารโดยเฉพาะ ไม่ได้มุ่งเป้าไปที่บ้านเรือนประชาชนครับ
เพจดังอย่าง Army Military Force ถึงกับโพสต์แคปชั่นระบุว่าโคตรแม่นเพื่อชื่นชมความเฉียบขาด
ปืนใหญ่ของเรายิงถล่มใส่ฐานบัญชาการส่วนหน้าของข้าศึกที่ตั้งอยู่แนวหน้าจนพังยับเยินไม่เหลือซาก
นอกจากนี้กองกำลังบูรพายังได้เปิดปฏิบัติการระดมยิงทำลายสะพาน เค ห้า ฝั่งกัมพูชาอีกด้วยครับ
จุดยุทธศาสตร์นี้อยู่ในพื้นที่จังหวัดบันเตียเมียนเจ ตรงข้ามกับบ้านหนองจานจังหวัดสระแก้วของเรา ภารกิจนี้มีเป้าหมายเพื่อตัดเส้นทางลำเลียงขนส่งกำลังบำรุงที่ข้าศึกใช้เติมกำลังเข้าสู่ชายแดนไทย สายข่าวรายงานว่าข้าศึกใช้สะพานแห่งนี้เป็นฐานยิงปืนคอและขนอาวุธข้ามมาถล่มฝั่งไทย
เราจึงต้องตอบโต้ขั้นเด็ดขาดยิงถล่มจนฝุ่นตลบ ไม่เห็นสภาพเดิมของสะพานเลยครับ
ภาพความเสียหายยังไม่ชัดเจนว่าสะพานขาดทั้งสองเลนหรือไม่ต้องรอฝุ่นจางเพื่อยืนยันผลอีกครั้ง แต่จากการสังเกตพบว่ากระสุนปืนใหญ่สามนัดตกกลางสะพานเป๊ะๆสร้างความเสียหายอย่างหนักแน่นอน เพจไทยเบอร์รวยได้เปิดเผยแผนที่หกมิติระบุพิกัดสะพาน เค ห้า บนทางหลวงยุทธศาสตร์หมายเลขห้าสิบแปด
เส้นทางนี้เชื่อมต่อระหว่างปอยเปตและอุดรมีชัยซึ่งอยู่ตรงข้ามกับกองทัพภาคที่สองของไทยครับ
แต่ล่าสุดกระทรวงกลาโหมกัมพูชาได้รีบออกมาโพสต์ปฏิเสธข่าวทันทีโดยอ้างว่าเป็นเพียง fake news
คาดว่าฝ่ายตรงข้ามมีความกลัวทหารเสียขวัญกำลังใจจึงต้องรีบออกมาปิดข่าวความเสียหายครั้งนี้ครับ
ตัดภาพมาที่ด่านบึงตะกวนจังหวัดสระแก้ว พื้นที่ซึ่งทหารไทยเคยนำรถเกราะสไตรเกอร์บุกยึดอ่าง
ล่าสุดสถานการณ์เดือดขึ้นอีกครั้งขอให้คุณผู้ชมดูคลิปเหตุการณ์สดๆที่เพิ่งส่งเข้ามานี้ครับ โอ้โห ดูนั่นสิครับคุณผู้ชมยิงถล่มกันยับเยินเลยเอาอีกครับจัดหนักใส่ฐานข้าศึกไปเลย
ปิดท้ายด้วยภาพทหารกัมพูชาถูกพันแผลรอบตัวจนชาวเน็ตไทยตั้งฉายาให้ว่าหน้าดำคือเจ็บจริงครับ